สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับมาที่บ้านม่วงน้อยครับตำบลสะขุดครับชุมพลบุรีสุรินทร์ครับผมที่นี่คือสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับผมบ้านโทนเทาหลังนี้ครับ Contemporary ของเราเป็นบ้านที่ขายดี เบอร์ต้นๆเลยนะครับของเรานะครับ แทบจะทุกพื้นที่ที่เราไปก็จะมีบ้านทรงนี้นะครับบันได5ขั้นแบบนี้ ตรงนี้ไว้นั่งได้ครับหรือว่าตั้งต้นไม้อะไรก็ได้ครับนั่งคุยกันนั่งจิบกาแฟก็ได้นะครับประโยชน์ของเขาคือที่ไม่มีราวกันตกอย่างนี้นะครับผมแต่บางบ้านก็อาจจะใส่ราวกันตกแบบว่าสะดวกครับคนแก่เดินขึ้นก็ปรับแบบได้ครับผมบ้านหลังนี้ท่านผู้ชม3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำแต่หลังนี้ไม่เอาครัวครับก็สรุปว่ามี4ห้องนอนครับเป็น4ห้องแล้วกัน4ห้องแล้วก็2ห้องน้ำครับแล้วก็1ห้องรับแขกครับท่านผู้ชม ระเบียงแบบนี้นะครับผมบ้านหลังนี้ครับกว้าง12ครับลึก9เมตรนะครับลึก9เมตรจากนี่นะครับไปนะครับลึก9เมตรครับพื้นที่ประมาณเกือบ120ตารางเมตรครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ประมาณตอนนั้นคือ 1.5 ล้านครับท่านผู้ชม 1.5 ล้านครับบ้านหลังนี้ก็เซ็นสัญญากันเมื่อเกือบ2ปีที่แล้วครับผมก็ราคายังถูกอยู่นะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจโทรหาผมได้ครับ 063-789-9666 ครับผม 063-789-9666 ครับมี63ตัวท้ายครับผมเบอร์นี้ไปค้นหา ID ไลน์ได้เลยครับหรือว่าทักมาใน Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านก็ได้ครับผมเรายินดี ตอบทุกคำถามครับเรารับงานออกแบบท่านผู้ชมเนี่ยอย่างนี้ก็คือทำแบบมาให้ครับบ้านหลังไหนที่จะกู้เราก็ยินดีทำแบบไปกู้ธนาคารก่อนท่านไม่ต้องมีเงินสักบาทเลยครับสามารถทำบ้านนี้ได้เลยแต่หลังนี้ก็สร้างเงินสดครับท่านผู้ชมเพราะว่าสมัยก่อนนู้นน้องไปทำงานอยู่ที่เกาหลีครับก็มีเงินครับก็ไม่ต้องกู้ครับแต่ว่าหลังไหนที่จะกู้แล้วก็ยินดีครับโทรมาหาเราได้ปรึกษากันได้ครับผมเราไปดูข้างในกันดีกว่า ส่วนบันไดนี้ครับท่านผู้ชมก็ความแบบนี้ครับด้านซ้ายมือเป็นระเบียงกว้าง1.50 เมตรครับท่านผู้ชม3.50 เมตรครับส่วนนั้นระเบียงนี้นะครับ แล้วเข้ามาดูข้างในกัน ที่นี่คือชุมพลบุรีครับท่านผู้ชมมุมสูงก็เห็นว่าช่วงนี้คือฤดูทำนาของภาคอีสานแล้วนะครับผมทั้งสุรินทร์หรือว่าศรีสะเกษบ้านพวกผมก็เริ่มทำนากันมุมสูงเห็นว่าข้าวเริ่มเขียวครับท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนห้องโถงครับท่านผู้ชมครับด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนห้องน้ำในตัว ตรงนี้ปกติจะเป็นห้องครัวครับแต่ว่าลูกค้าขอยกเลิกคือทำเป็นห้องเฉยๆไว้เฉยๆเขาอาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์ อาจจะเป็นห้องพระห้องอะไรก็ได้หรือว่าถ้าแขกมาเยอะอาจจะปรับเป็นห้องนอนได้ครับหรือเก็บเสื้อผ้าก็ได้เก็บของก็ได้ครับห้องนี้นะครับผม ด้านขวามือก็จะเป็น2ห้องนอนครับผม1ห้องน้ำตรงนี้ครับเอาไว้รับแขกได้ครับท่านผู้ชมตรงนี้5เมตรครับท่านผู้ชมครับความกว้างประมาณ5เมตรนี่ครับ ลึกก็คือนู่นยาวไปเลยครับประมาณ นี่ครับจากหน้าไปหลังนี่เลยครับทะลุแบบนี้เลยประโยชน์ของเขาคือลมสามารถ พัดผ่านจากหน้าไปหลังแบบนี้ได้เลยครับ นี่ครับ เราก็สามารถมาดูทุ่งนาอันเทียขจีสวยงามแบบนี้ได้ครับมีบันไดลงด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับบ้านก็คือสามารถเดินวนทะลุกันได้หมดเลยครับลมผ่านจากหน้าไปหลังได้สบายครับเราแวะดูห้องนอนใหญ่กันดีกว่าครับท่านผู้ชม ห้องนอนใหญ่ห้องนี้ครับท่านผู้ชม4คูณ3เมตร50ครับก็ห้องประมาณนี้ครับไม่เล็กไม่น้อยนะครับ4คูณ3เมตร50ครับ ก็อัตลักษณ์ของศรีสะเกษสร้างบ้านที่ความสูงจากพื้นถึงฝ้าจะสูงมากนะครับเกือบ3เมตรเลย หลังนี้ครับสีภายในเบอร์นี้เลยเป็นสีเบอร์คูนะครับท่านใดสนใจแวะช็อปใบคูได้เลยครับสีเบอร์นี้คือเบอร์135-1ออกขาวๆมนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ห้องนี้นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวครับนี่มาดูกัน ความกว้างของห้องน้ำประมาณ2เมตรครับผู้ชมครับ เราวนออกมาแล้วมาดูห้องอเนกประสงค์กันดีกว่า นี่ครับห้องท่านผู้ชมห้องนี้คือ3เมตรคูณ3เมตรครับปกติเราจะเอาไว้ทำครัวนะครับแต่ว่าลูกค้าขอยกเลิกครับเพราะลูกค้าถ้าเกิดดูมุมข้างๆเมื่อกี้ครับจะเห็นว่าลูกค้า มีครัวเหมือนกับบ้านเราเรียกว่าครัวลาวเลยครับครัวนอกกันครับเอาไว้ทำกินที่นู่นเขาก็จะมานอนอย่างเดียวที่นี่คือจุดไฟทำนู่นทำนี่ทำนั่นครับจุดเตาถ่าน เอาฟืนมาทำครัวอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมก็เลยไม่สะดวกกับบ้านแบบนี้ครับลูกค้าก็คือไม่เอาครัว แต่ว่าทำเป็นห้องแบบนี้ไว้โล่งๆไว้นะครับท่านผู้ชมนี่เห็นตู้เย็น เป็นแบบนี้นะครับ เดินทะลุออกมาอันนี้ห้องรับแขกเย็นๆครับท่านผู้ชมเย็นมากเพราะว่าลมมันสามารถทะลุ จากซ้ายไปขวาได้จากหน้าไปหลังได้สบายถ้าเราเปิดหน้าต่างแบบนี้นะครับเพราะว่าอัตลักษณ์ของศรีสะเกษสร้างบ้านอย่างหนึ่งครับผู้ชมสูงโล่งโปร่งสบายคือคอนเซ็ปต์ของผมครับสังเกตหน้าต่างผมจะลึกๆกว้างๆครับบางคนถ้าไม่ชอบลูกค้าจะบอกเองว่าไม่ชอบหน้าต่างกว้างขอลดขอเพิ่มก็ปรับกันได้ครับเพราะว่าบ้านนี้คือบ้านของท่านครับเรามีหน้าที่สร้างเราส่งมอบเสร็จแล้วเราก็ไปครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่กับท่านครับเราก็สามารถปรับตามงบประมาณตามความต้องการของท่านได้สบายครับผม วนมาดูห้องนอนที่2ครับผู้ชมครับ นี่ครับ3เมตร50คูณ3เมตร50ครับท่านผู้ชม หน้าต่างก็ยังใหญ่อยู่ครับอันนี้เป็นบานหัวเตียงแบบนี้นะครับผม นี่ครับเป็นบานโล่งแบบนี้แล้วก็ผ้าม่านแบบนี้คือ พับเก็บขึ้นข้างบนนะครับผมก็ดีอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่กินพื้นที่ข้างๆนะครับ อันนี้เผื่อใครชอบนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้ครับ3เมตร50คูณ3เมตร50ห้องก็ประมาณนี้ครับ ไปที่ห้องนอนที่3ท่านผู้ชมครับ นี่ครับห้องนี้ก็3เมตรคูณ3เมตร50เหมือนกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าผ้าม่านแบบนี้ครับเขาก็จะนี่ครับเขาก็จะ เก็บขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมม้วนพับ แบบนี้ขึ้นเรื่อยๆครับเป็นชั้นๆครับหรือว่าท่านใด ยังไม่เคยเห็นนะครับวันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูแต่ผมมองว่าลูกค้าที่จะสร้างบ้านทุกคนมีความรู้เรื่องผ้าม่านเป็นอย่างดีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มาถึงห้องน้ำที่2ครับ นี่ครับตัวนี้ก็กว้างมา2เมตรเช่นกันนะครับท่านผู้ชม การตกแต่งห้องน้ำหรือพื้นกระเบื้องหรือสีครับลูกค้าของเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมห้องน้ำอย่างนี้ครับออกแบบโดยโฮมวันศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมขนาดอยู่ที่ศรีสะเกษก็มาส่งที่ชุมพลบุรีได้ครับโฮมวันเขาก็บริการในหลายพื้นที่ครับท่านไหนสนใจก็คลิกเพจโฮมวันได้เลยสั่งซื้อกระเบื้องสั่งซื้อสีอะไรก็ได้ครับเขามีอิฐมวลเบาก็มีครับมีเหล็กมีวัสดุก่อสร้างหลายอย่างครับ เขายินดีส่งทางขนส่งได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นสีบ้านหลังนี้แล้วท่านผู้ชมชื่นชอบครับสีภายในแบบนี้ครับเบอร์ 135-1 ของสีวิยคูนะครับผมสีภายนอกเทาอ่อนนั่นคือเบอร์ 135-2 แล้วก็ตัวตัดทางล่างสีเข้มมานิดหนึ่งครับเบอร์ 135-4 ครับท่านใดสนใจแวะที่ช็อปเวยคูทั่วประเทศได้เลยครับเป็นสีกึ่งเงานะครับที่เราใช้นะครับท่านผู้ชมดูความสูงของบ้านของเราหลังนี้นะครับผม บ้านหลังนี้อย่างที่บอกครับกว้าง 12 ครับลึก 9 เมตรท่านผู้ชมครับท่านใดอยากสร้างบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมผมมองว่าท่านมีพื้นที่ที่กว้างสัก 15 เมตรเป็นอย่างต่ำนะครับ สัก 16 เมตรจะเหมาะที่สุดนะครับเพราะว่ามัน กฎหมายให้ล้น 2 เมตรนะครับผม หน้ากว้างจากหน้าไปหลังอย่างน้อยๆก็สัก 15 เมตรเช่นกันครับหรือมีมากกว่านี้ก็ยิ่งดีจะได้มีพื้นที่ด้วยนะครับผมงบประมาณตอนนั้นคือ 1.5 ล้านครับผมท่านผู้ชมท่านใดอยากสร้างบ้านกับเราครับบอกแล้ว เงินกับธนาคารเราก็รับครับท่านไม่ต้องมีเงินสักบาทขอให้มีเครดิตมี statement กู้ธนาคารได้ครับไม่ต้องมีเงินสำรองสักบาทครับเราออกให้ก่อนครับแล้วเราจะพาไปกู้ธนาคารได้ครับ สนใจก็โทรหาเราได้ครับ 0637899666 ครับผม 63 ตัวท้ายครับหรือคลิกที่ Facebook ครับศรีสะเกษสร้างบ้านพิมพ์คำนี้ต้องโลโก้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีหลายคนใช้ศรีสะเกษแล้วมีการแฮชแท็กศรีสะเกษสร้างบ้านเข้าไปหรือสร้างบ้านศรีสะเกษเข้าไปท่านอาจจะเจอตัวปลอมครับไม่ใช่ตัวจริงแบบผมนี่นะครับ คลิปนี้ครับเราขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณลูกค้าครับที่ให้เรามาสร้างผลงานที่นี่ครับมาตั้งไกลครับชุมพลบุรีครับสุรินทร์ครับผมเกือบชิดมหาสารคามเลยครับเราก็มานะครับผมพื้นที่แถวนี้เราก็ บริการอยู่ครับยังไงก็ฝากศรีสะเกษสร้างบ้านถ้าคิดจะสร้างบ้านคิดถึงศรีสะเกษสร้างบ้านครับเรารับ1ชั้น2ชั้นชั้นครึ่งครับเราก็รับนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ